ฟีเจอร์ซูมของ iPhone 15 Pro Max เนี่ยนะครับข้อเดียวมันเลยคือถ้าเกิดคุณเทียบกับ iPhone ด้วยกันคุณเหนือกว่าทุกคน มีแค่รุ่นเดียว ใครอยากได้ซูมไกลๆเวอร์ๆพอที่จะสู้กับ Android ได้อย่างเงี้ยต้องมา 15 Pro Max 15 Pro คุณก็ยังไม่ได้ฟีเจอร์แบบนี้ คะแนนการ์ดจอหรือว่า GPU นะครับ Google Pixel 8 Pro ได้ไปอยู่ที่ 4,500 คะแนน S23 Ultra ได้ไปอยู่ที่ 8,800 คะแนน และ iPhone 15 Pro Max ครับได้ไปที่ 26,000 คะแนน กราบสวัสดีครับกลับมาเจออีกครั้งกับ 1 เดือนหลังใช้งาน iPhone 15 Pro Max จริงแล้วมันก็ถึงรอบเวลาของเราเนาะอย่างที่เล่าไปนะครับตั้งแต่คลิปแรกที่เราแกะกล่องกัน 2 สัปดาห์หลังใช้งาน แล้วก็ 1 เดือนหลังใช้งาน คลิปนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพราะว่ามีผู้ชมมาคอมเมนต์บอกเฮ้ยพี่ครบ 1 เดือนแล้วช่วยทำคลิป 15 Pro Max หลังใช้งานให้หน่อย 1 เดือน เพราะว่าข่าวดีเนี่ยน้อยกว่าข่าวเสียด้วยซ้ำมันยังน่าซื้ออยู่ไหมพี่ผมกำลังลังเลจะซื้ออยู่นะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ได้ฟังกัน แล้วก็ผมเนี่ยได้ทำคลิป vs iPhone 15 Pro Max กับ iPhone 14 Pro Max ไปแล้ว ผมได้ทำคลิป iPhone 15 Pro Max vs กับ 13 Pro Max ไปแล้ว ดังนั้นในฝั่งของการเทียบกันในเรือธงของทางฝั่ง Apple คุณไปดูได้เลย คลิปนี้หลังจากที่ใช้งานมา 1 เดือนแล้วนะ ผมจะเทียบกับพวก Galaxy S23 Ultra แล้วก็ Google Pixel 8 Pro ที่ผมมีอยู่แล้วกันนะครับว่า iPhone 15 Pro Max เนี่ยสรุปแล้ว 1 เดือนหลังจากที่มันเปิดตัวมาเนี่ยนะครับมันยังน่าซื้ออยู่ไหมหัวข้อแรกคือการใช้งานทั่วๆไป อย่างแรกที่ผมชอบในการใช้งาน iPhone 15 Pro Max ตลอดเดือนที่ผ่านมาเลยคือเรื่องของแบตเตอรี่ที่อยู่ได้ครบวัน แน่นอนครับว่าถ้าเกิดเราไปเทียบกับ iPhone 14 Pro Max หรือ 13 Pro Max เนี่ยนะครับพวกนี้แบตเตอรี่มันอึดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณไปเทียบกับเรือธงในฝั่งของ Android อยากจะบอกว่า 15 Pro Max เนี่ยอึดกว่าสมาร์ทโฟน Android ทุกตัวที่ผมมีอยู่ อันนี้คือสิ่งหนึ่งแล้วที่ผมจะ confirm ให้คุณได้ แล้วก็มันมีประโยชน์มากๆครับในการที่เราจะใช้งานสมาร์ทโฟน 1 เครื่องที่ประสิทธิภาพดี หน้าจอใหญ่ แล้วแบตเตอรี่อึดอยู่ได้ครบวันนะครับกลายว่าระหว่างวันเนี่ยคุณไม่ต้องแวะไปชาร์จที่ไหนเลย นี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นครับที่ผมรู้สึกว่าถ้าไลฟ์สไตล์ชีวิตคุณเนี่ยจะต้องพึ่งพาสมาร์ทโฟนตลอดทั้งวันนะครับทำงานแล้วไม่อยากจะให้มันติดขัดคุณมา 15 Pro Max ได้เลย ผม confirm ได้เลยครับว่าแบตเตอรี่แม่งอึดจริง และอยู่ได้ครบวันแบบสบายๆ อีกจุดหนึ่งที่พ่วงเข้ามาจากการใช้งานและแบตเตอรี่มันอึดก็จะเป็นเรื่องของ wireless charge wireless charge ของ iPhone เนี่ยมันติดง่าย คือถ้าเกิดว่าเราไปใช้งาน wireless charge ในพวก S23 Ultra หรือจะเป็นแบบ Google Pixel อะไรเงี้ยครับ เวลาเราไปวางไว้กับแท่น wireless charge เนี่ยหนึ่งละคุณจะต้องหาแท่นที่มันรองรับการวางแบบแนวนอนนะอะไรเงี้ยเพราะว่าพวกนั้นมันไม่มี MagSafe ตัวเนี้ยมีทั้ง MagSafe มีทั้ง QI Gen 2 คือไฟที่เข้าเนี่ยไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับพวก Android ด้วยกัน แต่มันเพียงพอและที่สำคัญเลยคือมันติดง่าย มี MagSafe ให้ได้ใช้งาน และอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความเร็วในการชาร์จ แน่นอนครับว่าถ้าเกิดเราไปเทียบกับ Android อย่างเงี้ยแพ้หมด iPhone 15 เนี่ยเป็น gen แรกที่ถ้าอยากใช้งาน Fast Charge คุณไม่ต้อง Certify MFI เพราะมันเป็น Type C ขอแค่คุณมีอะแดปเตอร์แบบ Power Delivery สายชาร์จที่รองรับ Power Delivery ขอแค่ 2 อย่างนี้คือจบแล้ว ไม่เหมือนสมัยก่อนที่เป็นแบบพวก 14 Pro Max 13 Pro Max จะต้องขอแบบ MFI ก่อนถึงจะยอมปล่อยให้ อันนี้คือแบบใช้งานได้อย่างอุ่นใจ ด้วยความที่ว่าแบตมันเป็น gen ใหม่ หรือด้วยความที่มันเป็น Type C ก็ไม่ทราบนะครับ มันสามารถทำตัวเองเนี่ยให้กลายเป็น power bank ชาร์จให้กับหูฟัง ชาร์จให้กับสมาร์ทโฟนชาวบ้านชาวเมืองเขาได้อะไรเงี้ย คือมั่นใจในความแบตอึดของตัวเองอะถึงขั้นที่แบบมีฟีเจอร์ reverse charge ผ่านสายให้กับชาวบ้านเขาได้ด้วย แล้วก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ผมมองว่ามีประโยชน์ในหลาย ๆ ครั้ง อย่างถัดมาครับ เรื่องของความสว่างหน้าจอ feeling การ touch แล้วก็ประสบการณ์การใช้งานตอนเราใช้งานแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียนะครับในการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรา อยากจะได้มาก ๆ เลยคือความลื่นถูกไหม iPhone 15 Pro Max เนี่ยมันจะลื่นไม่เหมือนกับ 13 Pro Max แล้วก็ 14 Pro Max คือหน้าจอของ 15 Pro Max เนี่ยนะครับเป็นหน้าจอ 120 frame rate generation ที่ 3 แล้วของ Apple ดังนั้นความเสถียรความปลอดภัย ความ smooth ทุกอย่างมันโดน optimize มาจนนิ่งหมดแล้ว แม้กระทั่งว่าเราไปเทียบกับ 14 Pro Max ซึ่งออกมาแล้วปีหนึ่งเนี่ยนะครับแต่ว่า 14 Pro Max เองเนี่ยช่วงแรก ๆ ก็มีปัญหาหน้าจอโดนล็อกไว้แค่ 80 Hz แต่ 15 Pro Max ครับเปิดตัวมาเสร็จปุ๊บ 1 ละคุณไม่ต้องกังวลจอเขียวเหมือนกับ 13 Pro Max 2 คุณไม่โดนล็อก 80 Hz เหมือนกับ 14 Pro Max คุณใช้งานจอ 120 frame rate ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และถ้าเกิดคุณไปเทียบกับเรือธงของ Android ที่ผมมีอยู่นะ เช่น S23 Ultra หรือ Google Pixel 8 Pro ผมอยากจะบอกว่า feeling 120 frame rate ใน iPhone น่ะแม่งดีกว่ามาก คือไม่ว่าคุณจะเข้าแอป IG ทะลุไป TikTok กลับมาอ่านพันทิป กลับมาสู่ IG อีกรอบหนึ่งเลยครับ ทุกแอปพลิเคชันที่เราเล่นเนี่ยมันจะมีความ smooth แล้วก็ seamless มาก ๆ ผมแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแอปพลิเคชันที่ผมเล่นอยู่อ่ะมันรองรับ 120 frame rate หรือเปล่าแต่มันลื่นหมด ความรู้สึกตอนใช้งานอ่ะมันไม่มีกระโชกโฮกฮากเลยเว้ยผมชอบตรงนี้มากนะครับในเดียวกันครับตอนที่ผมใช้ Pixel มันจะมีบางแอปอะครับที่มันลื่นแบบหัวแตกอะแล้วพอผมสลับไปอีกแอปหนึ่งอะมันจะหน่วงแบบ 30 เลยอะใครต้องการความ smooth ในการใช้งานแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียนะ 15 Pro Max ให้ได้ อย่างถัดมาที่ผมชอบก็คือเรื่องของการใช้งาน IG Story TikTok Facebook Live จุดนี้เป็นจุดเล็กๆครับที่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนทำมาค้าขาย แล้วคุณต้องการที่จะทำคอนเทนต์อะไรบางอย่างลงในแพลตฟอร์มทั้งหลายแหล่เนี่ยแม้ว่าเจ้าของแพลตฟอร์มอย่าง Facebook อย่าง IG อย่างเงี้ยที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กใช้ S23 Ultra อยากจะบอกว่าความลื่นไหลตอนใช้งาน IG กับ Facebook อะ iPhone 15 Pro Max แม่งดีกว่า เอาไปไลฟ์ขายของใน TikTok Facebook IG อย่างเงี้ยวิดีโอที่มันออกไปอะครับของฝั่ง Android เนี่ยมันจะเป็น 480p แต่ว่า iPhone เนี่ยมันจะเป็น 720p คือมันจะคมชัดกว่าทั้งเสียงทั้ง bitrate ทั้งความ smooth ตอนที่ออกไป อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันก็คือกล้องหน้าของ 15 Pro Max มีฟีเจอร์ Auto Focus ผมเนี่ยได้ลองเทียบ Auto Focus กล้องหน้ากับ S23 Ultra แล้วนะอยากจะบอกว่า S23 Ultra แพ้แพ้แบบแพ้ยับเลยครับ คือ 15 Pro Max เนี่ยเวลาเราไลฟ์หรือว่าถ่ายวีดีโอเราต้องการ Auto Focus ของในมือหรือว่าโฟกัสหน้าแบบเร็วๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้เร็วที่สุดในหมู่บรรดาสมาร์ทโฟนเรือธงที่ผมมีอยู่ แต่มัน smooth ที่สุด แล้วก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำอย่างถัดมาที่ happy เหมือนกันก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาเนี่ยมีความจุเริ่มต้นมาให้ 256 กิกโอเค ถ้าเราไปดูชาร์ตราคาเนี่ยเราจะค้นพบว่ามันโดนบังคับซื้อนะครับแต่นั่นคือถ้าเกิดว่าเราโดนบังคับซื้อไปแล้วอะแล้วเราเอามาใช้งานอะกับเราทู่ที่ใช้ 128อะแล้วอยากจะประหยัดเงินนิดนึงอะไรเงี้ยครับความสุขตอนที่เราได้มาเนี่ยมันต่างกันเยอะมาก ผมมองว่า Apple คิดถูกนะที่บังคับให้คุณซื้อ 256 เลย มันจะได้จบปัญหาหลาย ๆ อย่าง เช่น ถ้าเกิดเราเป็น 128 กิกเนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถใช้งาน Apple ProRes ได้ในระดับ 4K ทำให้ตัวเครื่องมันทำได้นะ แต่มันจะล็อกไว้เพราะ storage คุณน้อยเกินไปนะครับ 2 สมมติว่าคุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอะไรมาเยอะ ๆ เช่นเกม ถ่ายรูปไปเที่ยวทริปยุโรปกับแฟนอย่างเงี้ย แล้วจังหวะนั้นอะเมมมันเต็มขึ้นมา คุณก็ต้องมีปัญหาเยอะแยะมากมายพวกนี้ มันตัดจบไปเลย เพิ่มเงินไปสัก 4,000 จบกลับบ้านนอน รวมถึงการใช้งานพอร์ต Type C ที่เป็นความเร็วระดับสูง พอร์ต Type C ของ iPhone 15 Pro Max เนี่ยเป็นความเร็ว 10 Gigabit ผมได้ลองทดสอบ Copy ไฟล์ลงใน external SSD นะครับระยะเวลาเนี่ยจากเดิมที่ต้องใช้เวลาประมาณ 3 นาทีครึ่ง ลดลงมาเหลือประมาณ 8 วิ คือมันหายไปเยอะมากนะครับในการ backup ข้อมูล รวมถึงผมอ่ะมีสมาร์ทโฟนที่มันเป็น Android ที่รองรับพอร์ต 10 Gigabit เหมือนกันนึกออกปะก็เลยเอาไปจิ้มเข้ากับ MacBook ผลปรากฏว่า MacBook เนี่ยจะ มองสมาร์ทโฟน Android ของผมอะทั้ง S23 Ultra ทั้ง Google Pixel อะเป็นความเร็วแค่ 5 Gigabit per sec สายก็สายเดียวกันนะครับ เป็นสาย Thunderbolt 4 ด้วยนะ นั่นคืออีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่า โอเค ถ้าคุณใช้งาน 15 Pro Max แล้วคุณต้องการ Copy ไฟล์ความเร็วสูงๆ ทั้ง MacBook ทั้ง Windows ทุกคนจะมองคุณเป็น 10 Gigabit เหมือนกันหมด อย่างสุดท้ายคือปุ่ม Action Button ปุ่ม Action Button เนี่ย หลายๆคนก็บอกมาว่า เฮ้ย พี่ Android มันก็มีเหมือนกัน Action Button เนี่ย แค่ว่าใช้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงในการ custom เอาอะไรเงี้ย จริง อันนี้ไม่เถียงนะครับ มีมาตั้งแต่สมัยน่าจะเป็น Android 8 เลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ Android 8 Android 9 เนี่ยก็รองรับฟีเจอร์การสร้าง shortcut จากปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงค้างไว้แล้วนะครับ แต่จะบอกนิดนึงก่อนว่าการใช้งาน Action Button ของ iPhone เนี่ยครับมันต่างจากสมาร์ทโฟน Android โดยสิ้นเชิงเลย 1 Feeling ตอนใช้งาน iPhone 15 Pro Max แม่งดีกว่ามาก ดีกว่าแบบคนละเรื่องเลยนะครับ อันนั้นเนี่ยมันจะต้องกดค้างเนาะเราก็ต้องไป setting เอง หลายๆคนใช้ Android ไปเป็น 10 ปี มีฟีเจอร์เนี้ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำแต่ iPhone เนี่ยมัน present เลยว่ามันมีปุ่มนี้อยู่ แล้วให้คุณไปใช้งานปุ่มนี้ได้เองเลยแบบง่ายๆ ประเด็นคือการ custom หรือว่าความง่ายในการใช้งานเนี่ยคือ key ขายของเขาเลยครับ ตรงนี้เนี่ยใช้งานได้แบบสนุกมากๆ แล้วก็ลูกเล่นในการ custom เองก็ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีกอันนึงที่ผมชอบมากๆคือการเอาไปถ่ายรูป ถ้าเป็นของสมาร์ทโฟน Android เนี่ยกดค้างมันจะเข้าแอปกล้อง แล้วคุณก็ต้องมานั่งกดแชะแชะแชะเองอะไรก็ว่าไปของ iPhone เนี่ยเรากดค้างมันจะเข้ากล้องตามที่เราเซตไว้ เช่นผมถ่ายวีดีโอบ่อย ถ้าผมกด Action Button เมื่อไหร่ ขอให้เข้าเป็นกล้องวีดีโอเลยได้ไหม มันสร้างทางลัดแบบนั้นได้ นี่คือ 5 อย่างที่ผมชอบมากๆนะในการใช้งาน iPhone 15 Pro Max ก่อนที่เราจะไปหัวข้อเรื่องของกล้องกับเกมเนี่ยครับขออนุญาตกลับมาจุดที่ผมไม่ชอบดีกว่า อย่างแรกเลยนะ แป้นพิมพ์ของมัน ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่อัปเดต iOS 17 ปัญหาคีย์บอร์ดพิมพ์มั่วซั่ว นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นใน iPhone 15 Pro Max ตอนนี้ครับ คือการคาดเดาคำหรือว่าการสะกดคำเนี่ยแย่มากนะครับ เวลาเราอยากจะให้มันคาดเดาคำอะไรบางอย่าง เช่นประโยคที่เราเคยเซตไว้ในสมัย iOS 16อะไรเงี้ยแม่งหายหมดเลย ไม่มีเลย ต้องมานั่งตั้งค่าใหม่แล้วใช้งานไม่ดีมาก ในเนี้ยคำผิดแม่งเยอะมาก ถ้าวันหนึ่งคุณต้องมานั่งพิมพ์รายงานหรือพิมพ์สรุปประชุมหรือพิมพ์ตอบแชทแฟนก็ได้อะคุณจะหงุดหงิดมากๆ ในเดียวกันถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟน Android ที่ผมอัปเดตมาเป็น Android 13 หรืออัปเดตล่าสุดเป็น Android 14 ใน Pixel อย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้เจอปัญหาการสะกดคำมั่วซั่วแบบนี้ อย่างถัดมาที่ผมไม่ชอบเลยคือเรื่องของปัญหาแสงหน้าจอ drop จริง ๆ แล้วมันเป็นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละกับ iPhone รุ่นเก่าๆนะครับแต่ว่า iPhone 15 เนี่ยแสงหน้าจอ drop ไวมาก แสงหน้าจอ drop เนี่ยเกิดจากความร้อนหรือเกิดจากตัวจอมันสว่างเกินไปจนแบบมีระบบป้องกันหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่ทราบนะ แต่ตอนสมัยที่ผมใช้ Android อ่ะไม่เจอปัญหานี้กันแล้ว ไปถ่ายรูปกลางแจ้งนะแค่ 5 นาทีอ่ะแม่ง drop ละคือแสงสว่างหน้าจอ drop เนี่ยมันจะเกิดปัญหาคือเราไม่สามารถมองสิ่งที่กำลัง preview อยู่ตอนนั้นได้ หลาย ๆ ครั้งนะครับเราต้องไปทำงาน แล้วคุณมองไม่เห็นหน้าจอ ไม่ต่างกับมือถือแบตหมดอ่ะเพราะมันทำอะไรไม่ได้เลย 14 Pro Max เนี่ยนะครับอัปเดต iOS 17.0.3 เหมือนกันนะจะ drop หลังจากที่มันผ่านไปประมาณ 25 นาที แต่ 15 Pro Max เนี่ย drop ตั้งแต่ประมาณแบบ 7 นาทีแรกแล้วในการใช้งานกลางแจ้ง ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมไม่ happy เลย สุดท้ายก็คือเรื่องของความเร็วของการใช้งาน Wi-Fi กับ 5G 17.0.3 แล้วก็ 17.1 ตอนนี้นะ ผ่านมาแล้ว 1 เดือนนะครับ ก็ยัง Optimize ให้ speed Wi-Fi กับ speed 5G ชนะ iPhone 13 Pro Max ไม่ได้ 13 Pro Max เนี่ยนะครับสำหรับผมแล้วก็ทีมงานถือว่าเป็น iPhone ที่ทำมาดีเกินอ่ะถ้าไม่นับว่ามันมีปัญหาจอเขียว มันจะเป็น iPhone ที่แบบ perfect สุดในรอบศตวรรษเลยก็ว่าได้ คือแม่งดีจริงนะครับ ผม test speed Wi-Fi กับ speed 5G เทียบกันตั้งแต่ 13 ธรรมดา ไล่จนถึง 13 Pro Max เทียบกับ 15 ธรรมดา จนถึง 15 Pro Max 15 Series แพ้หมดทั้งที่โมเด็ม 5G ของ 13อ่ะมันเก่ากว่าประมาณ 2 ปี คุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ คุณดูแค่ผล test ของเราก็ได้ ระยะห่างเราเตอร์ Wi-Fi เท่ากัน เสา 5G เหมือนกัน ตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์สุดท้ายเหมือนกัน ซิมก็ซิมเดียวกัน แล้วก็เปิดเป็น NSA เหมือนกัน test มาเป็น 10 10 รอบผลลัพธ์ที่ได้คือ 13 Pro Max แม่งแดกหมด โอเค 15 Pro Max เนี่ยเร็วกว่า 14 Pro Max แต่พอเทียบกับ 13 Pro Max ซึ่งย้อนกลับไป 2 ปีอะคุณมันแพ้ ก่อนที่เราจะไปหัวข้อถัดไปนะครับ ขออนุญาตฝากสปอนเซอร์คลิปนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ฟิล์มกระจกจากแบรนด์ Focus นะครับ รุ่นที่เราใส่ในวันนี้เนี่ยครับจะเป็นรุ่น Focus 3D Shield Curve นะครับ เป็นกระจกกันรอยเต็มจอลงโค้งแบบ 3D ด้วยนะครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ตัวเขาเนี่ยเป็นกระจกแบบใสเต็มจอลงโค้งแบบ 3D นะครับเรียบเนียนไปเลยกับหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับเหมือนไม่ได้ติดฟิล์มกระจกเลยนะ การปกป้องครับรุ่นนี้ก็สุดเช่นเดียวกันนะครับปกป้องขอบจอได้อย่างดีเยี่ยมนะครับไม่บิ่นไม่แตกง่าย รวมถึงกันรอยขีดข่วนได้ถึงระดับ 9H ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจทุกสถานการณ์ feeling การ touch ก็เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ด้วยเช่นเดียวกันเนื่องด้วยที่ว่าตัวเขาเนี่ยครับมีความใสเคลียร์แล้วก็สามารถที่จะ touch ได้อย่างลื่นๆนะครับใครต้องการเอาไปใช้งานก็ใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับไถ feed โซเชียลลื่นปืดลื่นปืดแน่นอนนะครับภายในเซตของ Focus 3D Shield Curve เนี่ยนะครับเขาจะมีทั้งตัวกระจกกันรอยด้านหน้า และตัวฟิล์มหลังมาให้ด้วยในกล่องนะครับเผื่อว่าบางท่านต้องการการปกป้องแบบรอบด้านก็สามารถใช้ฟิล์มด้านหลังเนี่ยแหละครับติดเข้าไปได้เลยนะครับก็ได้ทั้งหน้าได้ทั้งหลังเลยนะอันนี้คุ้มมากๆนะครับติดตั้งง่ายไม่พอครับเมื่อเพื่อนๆเบื่อหรือว่าต้องการที่จะเปลี่ยนฟิล์มใหม่นะครับก็สามารถแกะออกได้ง่ายๆ ไม่ทิ้งคราบกาวไว้ด้วย อันนี้แจ่มมากๆเลยนะหรือท่านใดนะครับต้องการเอาไปใส่ร่วมกับเคสหนาๆหรือว่าเคสใหญ่ๆนะครับแล้วกลัวมันจะดันเคสดันฟิล์มจะบอกว่าฟิล์มรุ่นนี้เนี่ยนะครับโฟกัสเขาทดสอบมาแล้วนะครับไม่ดันเคสนะครับใช้งานร่วมได้เลยนะครับทั้งเคสหนาๆและเคสบางๆนะใครกำลังมองหาฟิล์มดีๆเอาไปใช้งานร่วมกับ iPhone 15 หรือว่า iPhone รุ่นอื่นๆนะครับก็ลองมอง Focus 3D Shield Curve ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหน่อยละกันนะครับอย่าลืมครับฟิล์มโฟกัสฟิล์มที่ปกป้องรอบด้านนะครับปกป้องกันครบทุกจุดให้ iPhone ของคุณใหม่ไร้รอยขีดข่วนนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้าน หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของโฟกัสนะครับง่ายๆครับมองหาสัญลักษณ์ของโฟกัสแล้วเดินเข้าไปติดได้เลย ถัดไปนะครับเป็นเรื่องของการใช้งานกล้องที่อยากจะมาแชร์ให้ได้ฟังกันเพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมได้มีโอกาสเอา 15 Pro Max เนี่ยไปเทียบกับ S23 Ultra แล้วก็ Pixel 8 Pro พร้อมๆกัน โดยปกติแล้วเนี่ยเวลา test 15 Pro Max เนี่ยผมจะชอบเอาไปเทียบกับ 14 Pro หรือว่าแบบพวก 13 Pro Max แบบนี้ซะมากกว่าเพราะมันเป็นยี่ห้อเดียวกันนึกออกป่ะแล้วก็ถ้าเราไปเทียบกับ Samsung อย่างเงี้ยมันเน้นคนละอย่าง Samsung มันจะเน้นซูม Samsung มันจะเน้นแบบ 200 ล้านอะไรพวกนั้นนะ Pixel 8 Pro มาเทียบแล้วเนี่ยมันจะได้คอนเทนต์ใหม่เลยคือเฮ้ยเรือธงที่อยู่ในท้องตลาดตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดมันเทียบกับเรือธงยี่ห้ออื่นแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นยังไงอันนี้คือคำถามที่ถามตัวเองแล้วก็ไป test มาผลลัพธ์ที่ได้ครับอย่างแรกเลยนะที่ผมชอบมากๆในการใช้งานกล้องเทียบกับ Android เรือธงอื่นๆคือ งานวิดีโอครับ งานวิดีโอของ iPhone เนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับว่ามันโหดมาตั้งแต่ไหนไรแต่ไม่คิดว่ามันจะโหดได้ขนาดนี้ เพราะว่าทุกวันนี้ Pixel ก็เก่งวิดีโอมากขึ้น Samsung ก็เก่งวิดีโอมากขึ้น แต่ถ้าเกิดมาเทียบเนื้องานกันแล้วเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับ Apple จะให้ character ที่คล้ายกับกล้องใหญ่มากๆ ความลื่นไหลของ frame rate detail ที่เก็บได้ หรือแม้กระทั่งแบบการถ่ายระดับ production อย่างเงี้ยมันทำให้ได้หมดเลย ผมยกตัวอย่างสั้นๆแล้วกันเนาะในการถ่ายวิดีโอนะสิ่งที่ iPhone 15 Pro Max ทำมาได้ดีกว่า Pixel 8 Pro แล้วก็ S23 Ultra เลยคือ 1 ไฟล์วิดีโอแบบ Log Apple ProRes Log เนี่ยมีให้เฉพาะกับ iPhone 15 Pro Max เท่านั้นสำหรับคนที่เป็นสาย Color Grading ต้องการใช้งานสมาร์ทโฟนในการแบบทำวิดีโอจริงจังได้เลยอะไรเงี้ยครับ 15 Pro Max ให้ได้ S23 Ultra หรือ Pixel 8 Pro ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันยังไม่ถึงขั้นจะมาถ่ายแบบระดับ Production ได้ แต่ว่า 15 Series เนี่ยผมลองมาแล้วนะครับ ทั้ง 15 ธรรมดา ทั้ง 15 Pro Max ถ่ายวิดีโอจริงจัง ลงช่อง 2 ลังซับได้แบบสบายๆครับ นี่คือจุดหนึ่งที่ผม happy ละ 2 ไอ้พวกกันสั่นหรือว่าพวก Action Mode ของเขาเนี่ยนะครับแม้ว่าเราจะไปเทียบกับตัวที่มันโหดมากๆ อย่าง S23 Ultra หรือ Pixel 8 Pro อยากจะบอกว่ากันสั่นของ iPhone 15 Pro Max ดีกว่า ดีกว่าทั้งแบบถ่ายปกติ ดีกว่าทั้งการใช้แบบ Action Mode คือถึงขั้นที่ว่าแบบมีหลาย ๆ ช่องอะเอาไปเทียบกับพวกแก๊ง GoPro สู้ได้เลยด้วยซ้ำอะ Quality ที่ถ่ายได้ในโหมด Action Mode อะคือ 2.7K ซึ่ง Pixel S23 Ultra ผมมาได้แค่ Full HD อันนี้คือจุดหนึ่งที่ผม happy มากกับการใช้งานกล้องเขา อย่างที่ 3 ก็จะเป็นการที่เราสามารถเอา external SSD ของเราอะมาจิ้มตูดแล้ว record เข้า SSD ได้เลยถามว่ามันมีประโยชน์ยังไง 1 บางครั้งเนี่ย storage ในเครื่องเราอาจจะน้อย เช่น 256 อย่างเงี้ย เอ้ยแต่เราอยากจะถ่าย ProRes Log แบบยาวๆนะครับจริงๆจะบอกนิดนึงว่า Apple ProRes Log อะถ้าเป็นระดับ 4K 30 นะ 256 กิกเนี่ยจะถ่ายได้แค่ประมาณแบบ 15 นาทีเท่านั้น 512 กิกอะได้แค่ 50 นาที คิดดูดิ คือมันแดกพื้นที่เยอะมากนะครับ แล้วมันจะดีกว่าไหมเพราะสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องไปตัดต่อในคอมอยู่ดีถูกไหมไฟล์ระดับนี้ไม่มีใครมาตัดต่อในมือถือกัน คุณก็สามารถถอดแล้วไปจิ้มกับคอมหรือ MacBook คุณแล้วตัดต่อได้เลย ผมมาใช้วิธีการนี้เลยครับ คือแม่งแบบใช้งานได้จริง แล้วดีมากๆ ประเด็นคือมือถือ Android ที่ผมมีอยู่ไม่มีตัวไหนเลยครับทำอะไรแบบนี้ได้ครับแล้วแอปพลิเคชันที่คุณจะเอามาใช้เนี่ยมีทั้งตัวเครื่องเลย หรือคุณจะไปใช้แอป Third Party อย่าง Blackmagic Camera อย่างเงี้ยฟรี เหี้ยโคตรดีมึงจะดีไปไหนกันวะพี่ custom ได้เยอะมาก เอาเป็นว่าสายวิดีโอครับ ไม่ต้องไปมองรุ่นอื่น 15 Pro Max แม่งเอาอยู่ทุกงาน อย่างที่2ครับที่ผมชอบในการใช้งานกล้องของน้องเขาก็จะเป็นแบบพวกโหมดภาพนิ่ง ผมยกตัวอย่าง สมมุติว่าเราใช้สมาร์ทโฟน Android แล้วกันเนาะแล้วเราอยากจะถ่ายความละเอียดที่มันสูงขึ้นมามากกว่าปกติ เวลาเราใช้งานมือถือทั่วๆไปเนี่ยครับกล้องมันจะเซตค่า default ออกมาเนี่ยให้เป็น 12 ล้าน มันเป็นค่าที่เขารู้สึกว่าเออใช่มันดีครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเราอยากจะให้ไฟล์มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเผื่อไป crop เล็กน้อยเผื่อไปอัดกรอบปิดฝาบ้านอะไรเงี้ย iPhone 15 Pro Max เนี่ยมันให้ได้ คือสมาร์ทโฟน Android เนี่ยมันจะมีแบบ 12 แล้วกระโดดไปเป็น 50 เลย หรือแม้กระทั่ง S23 Ultra ผมอะมันจะเป็นแบบ 12 50 แล้วเป็น 200 คือ 200 ล้านใครจะไปใช้แต่ 15 Pro Max อะมีตรงกลางให้ใช้ และเพิ่งจะมีใน gen นี้ด้วย สมมติผมอยากได้ภาพที่มันแบบพอจะแต่งต่อได้กลางๆอะผมอยากได้ 24 ล้านอะเป็นค่า default ตลอดเวลาเลยเนี่ยทำได้ไหมทำได้หน้า setting เขามีให้เลือกนะครับหรือคุณอยากจะแตะ1ทีเข้าแบบ raw ไฟล์ได้เลย มันทำได้ไหมมันทำได้ในขณะเดียวกันนะครับสมาร์ทโฟน Android ที่ผมมีอยู่นะจะต้องแตะหลายครั้งมากๆกว่าจะเข้าไฟล์ raw ได้ แล้ว default raw ของ iPhone เนี่ยมันเซตได้เลยครับว่าคุณจะเอาแบบ Apple RAW file หรือคุณจะเอาเป็น JPEG ธรรมดา แล้วมาแต่งต่อผมอะผมพุ่งตรงนะ ผมชอบแต่งแบบ JPEG มากๆ ผมก็มาเซต default เนี่ยให้ผมแตะมุมบนให้กลายเป็นแบบ RAW แบบ JPEG จบถ่ายทุกๆ ครั้งของผมเนี่ยจะไม่เป็น 12 ล้าน จะเป็น 24 ล้าน ผมชอบคุณภาพแบบนี้มากกว่า มันก็เซตได้จบ หรือระยะซูม 1x ผมไม่อยากได้ระยะ 24มิลลิเมตรผมรู้สึกว่าผมชอบแบบ 35 หรือ 28 มากกว่า และเนี่ยผมสามารถเซตได้กับ iPhone 15 Pro Max ผมเลยอ่ะคุณดูเห็นไหมคุณจะเอา 24 28 หรือ 35 ไอ้ตรงเนี้ยเราเซตค่า 35 เป็น default เดิมๆได้เลยนะ คุณไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว แม่งเจ๋งมาก อย่างถัดมาที่ผมชอบในการใช้งานกล้องของเขาก็ได้เป็นเรื่องตัวฟีเจอร์ซูมคืออย่างนี้ก่อนฟีเจอร์ซูมของ iPhone 15 Pro Max เนี่ยนะครับข้อเดียวมันเลยคือถ้าเกิดคุณเทียบกับ iPhone ด้วยกันคุณเหนือกว่าทุกคน มีแค่รุ่นเดียว ใครอยากได้ซูมไกลๆเวอร์ๆพอที่จะสู้กับ Android ได้อย่างเงี้ยต้องมา 15 Pro Max 15 Pro คุณก็ยังไม่ได้ฟีเจอร์แบบนี้ ก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจแล้วกันของการเสียเงินแพงกว่าชาวบ้านเขา นอกจากจอใหญ่ นอกจากแบตอึดเรายังได้กล้องซูมที่เหนือกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา ผลลัพธ์ของการถ่ายรูปกับวิดีโอของมันที่มาจากเลนส์ซูมเองก็ดีไม่แพ้กัน ผมชอบเรื่องหนึ่งคือเรื่องของประสบการณ์การใช้งานอะแม้ว่าสมาร์ทโฟน Android เนี่ยเขาจะมีเลนส์ซูมกันมานานแล้ว แม้ว่าสมาร์ทโฟน Android อย่าง Samsung S23 Ultra อย่างเงี้ยจะให้กำลังหรือความสามารถในการซูมที่เหนือกว่า แต่พอใช้งานจริงอะ iPhone คือ iPhone ด้วยแม่งแบบให้ feeling การใช้งาน UI ที่ดีมากๆ เวลาผมจะหา compose การซูมอะครับถ้าเป็นสมาร์ทโฟน Android นะมันจะดื้อมือ มันจะไม่ยอมแบบขยับอะบางทีเราอยากขยับนิดนึงอะสมาร์ทโฟน Android มันไม่ยอมขยับเว้ยแต่ iPhone 15 Pro Max อะจะอนุญาตให้เราแบบจัด compose ได้ง่ายกว่า แล้วก็นิ่งเหมือนเดิม อย่างที่ 2 คือเวลาเราใช้งานวิดีโอระดับ 4K เนี่ยนะครับแล้วเรากดซูมเนี่ยถ้าเป็น Android ยี่ห้ออื่น เช่น Google Pixel หรือ S23 Ultra ของผมนะไอ้ตรง guide mark ตัวเนี้ยมันหายไปแล้ว เหมือนกับมันรู้สึกว่าเออก็ซูมได้ไม่ไกลมากนี่ไม่ต้องมีก็ได้อะไรเงี้ยแต่ของ iPhone เนี่ยยังมีมาให้อยู่กำลังขยายของเขาเนี่ยแพ้ชาวบ้านชาวเมืองเขาหมดเลยนะแต่พอเราไปเทียบกับกำลังขยาย 20 เท่าใน Google Pixel หรือ S23 Ultra อย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าไม่แพ้นะในหลายการใช้งานทั้งกลางวันทั้งคืนเงี้ยไม่แพ้ Samsung เนี่ยเผลอๆแพ้ช่วงกลางคืนด้วยซ้ำไปในการใช้งานวีดีโอซูมวีดีโอเนี่ยคุณต้องยอม iPhone เว้ยแม่งแบบ number ตึงจริงๆอ่ะเอางี้ดีกว่าว่าถ้าเทียบกล้องซูมกับ Google Pixel ซึ่งเขาโม้มากๆในงานเปิดตัวไปแบบเอ้ยกล้องซูมเขาสุดยอดมี AI เข้ามาช่วยเหลือ 5x เท่ากับ iPhone แต่ของเราดีกว่า 90% ที่ผมไปถ่ายมาเนี่ยเทียบกับ Pixel แล้วเนี่ย 15 Pro Max ชนะหมดแม้ว่ากำลังขยายจะน้อยกว่าด้วยซ้ำอย่างถัดมาก็คือเรื่องที่ผมไม่ชอบในการใช้งานกล้องใน iPhone 15 Pro Max ละจริงแล้วมีอยู่แค่จุดเดียวเท่านั้นนะแต่เป็นจุดที่ใหญ่มากๆนะครับ1แสงจอ drop อย่างที่เราเล่าไปแสงจอ drop เนี่ยจะ drop หลังจากที่เรากด record วิดีโอไปได้ประมาณสัก7นาทีเองมั้งคือไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องไปอยู่กลางแจ้งแล้วแสงจอจะ drop ไม่ในร่มก็ drop ถามว่ารู้ได้ไง รู้ว่าผมเอาไปใช้ถ่ายวิดีโอในคลิปของผมไปแล้ว 1 ชั่วโมงแม่ง drop แต่อยู่ในห้องเนี่ยหรือว่าอยู่ในสตูที่มันเย็นๆเนี่ยมันจะ drop ช้า 2 ความร้อนความร้อนสูงสุดที่ผมวัดได้ใน S23 Ultra เนี่ยนะครับจะอยู่แค่ประมาณแบบ 43 44 45 นะไม่เกินนี้ Google Pixel ก็เหมือนกัน Google Pixel เนี่ยเปิดตัวมาได้แค่อาทิตย์เดียวเองอะไม่ต้องบอกเรื่องความ optimize ในการนิ่งเลยนะครับแทบจะไม่ได้ optimize ขี้แมวอะไรเลยด้วยซ้ำอะ15 Pro Max ผมครับแสง drop สุดไม่พอวิดีโอผมโดนตัดตั้งแต่ 10 นาทีแรก S23 Ultra ผมอะ 4K 60 ยาวๆ ไม่ตัดแสงจอไม่ drop frame rate ไม่ drop ลงเลย ยิงได้ตลอด ใครใช้งานวิดีโอกลางแจ้งหรือถ่ายรูปกลางแจ้งบ่อยๆนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หงุดหงิดจริงแล้วมันมีอีกนิดนึงอะขอเสริมให้เนาะกล้องหน้ากลางคืนมันเป็น auto focus แน่นอนว่ามันดีกว่า fix focus คือเวลาเราถ่ายแบบพวกสินค้ หรือถ่ายเซลฟี่ใกล้ๆอะไรเงี้ยหรือถ่ายเป็น group shot นะครับมันจะได้โฟกัสถูกตัว แต่ว่าเวลาเราไปถ่ายในที่มืดมากๆ เช่นร้านเหล้าหรือว่าไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยแล้วแบบสไตล์ iPhone อะเนาะเราคิดว่าเออเวลายกขึ้นมาแล้วเรายิงแปะแปะแปะเนี่ยมันอยู่ไม่ใช่กับ 15 Pro Max ไม่ใช่กับ 15 Series ไม่ใช่กับ 14 Series คุณจะต้องรอให้มัน auto focus เข้าหน้านิดนึง และมีโอกาสเยอะพอสมควรที่มันจะไม่ auto focus แม่งวืด part สุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับจะเป็น part เรื่องของการเล่นเกมนะครับเพราะว่า iPhone 15 Pro Max เนี่ยจริงๆแล้วเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่เล่นเกมได้ดีมากๆนะครับแต่ก็มีหลายๆอย่างที่ผมไม่ happy เหมือนกันในการเล่นเกมของน้องเขานะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะเอาสิ่งที่ผมชอบอย่างแรกก่อนแล้วกันนะครับในเรื่องของการเล่นเกมหลังจากที่อยู่กับน้องเขามา 1 เดือนนะสิ่งที่ผมประทับใจเลยคือเรื่องของการที่เราไม่ต้องลุ้นครับว่าเกมระดับ AAA หรือว่าเกมที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยนะครับมันจะเปิด High Frame Rate ไม่ได้ ผมยกตัวอย่างเกม rov แล้วกัน rov 120 Frame Rate นะครับในสมาร์ทโฟน Android ตอนนี้ Official ยังไม่เปิดให้ ผมกับทีมงานที่ทดสอบนะครับถ้าอยากจะเล่นหรือถ้าอยากทดสอบต้องแฮ็กเอา ซึ่งมันมีความเสี่ยงครับที่จะโดนแบน มีความเสี่ยงที่เราจะโดนแฮ็กอีกทีนึงจากมิจฉาชีพนะครับ เพราะว่าเราไปเปิดช่องโหว่ให้เขาแล้วอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออเขาเรียกว่ามีความไม่ยุ่งยากในการที่เราอยากจะเล่นเกมระดับ AAA แล้วเปิด High Frame Rate ได้นะครับ หรือ pubg 90 เฟรม ถ้าเป็น Google Pixel 8 Pro ที่ผมมีอยู่นะครับ มันเล่นได้แค่ 60 แม้ว่าเครื่องมันจะใหม่ที่สุดแล้วตอนนี้ สเปคจะแรงแค่ไหนไม่รู้ เกมไม่เปิดให้ เพราะมึงไม่ใช่คนสำคัญ แต่ iPhone คือ No 1 ในเรื่องของการเปิด High Frame Rate นะครับ เกมอย่าง Genshin Impact ก็ได้ สมาร์ทโฟน Android ทุกวันนี้ครับ Genshin Impact เปิด 120 frame rate ได้ตั้งแต่ iPhone 13 Pro Max แล้วนะ ทุกวันนี้เนี่ย เอาจริง S23 Ultra ผมก็เปิดไม่ได้ 120 Pixel 8 Pro ก็เปิดไม่ได้ 120 แต่ iPhone เปิดได้นะครับ เปิดได้ตั้งแต่ 13 Pro Max 14 Pro Max 15 Pro Max นี่ไง ถ้าคุณอยากจะเล่นเกม แล้วได้ setting แบบ Exclusive 120 90 อะไรเงี้ย คุณต้องมา 15 Pro Max ไม่ต้องไปแฮ็กไม่ต้องไปนั่งลุ้นแล้วในอนาคตครับ หลังจากนี้อีกแบบ 4-5 ปีอะถ้ามีอะไรอัปเดตขึ้นมา คุณไม่ต้องห่วงเลยครับ คนที่จะได้คนแรกเลยคือ iPhone ผมมั่นใจนะครับ และไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาแฮ็กไม่ต้องมานั่งลุ้น ถ้าชอบการ setting ระดับสูงๆนะ คุณเลี้ยวมา 15 Pro Max ได้เลยครับ ที่สำคัญครับ ตัวแรมของเขาที่ให้มาเนี่ยครับเป็นแรม8 กิกตัวแรกของค่าย คือนอกเหนือจากความแรงของ CPU นอกเหนือจากความแรงของการ์ดจอที่มากกว่า gen ก่อนหน้า มากกว่าสมาร์ทโฟน Android แบบหลายเท่าตัวแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือตัวแรมที่เขาให้มานี่แหละนะครับ พี่อาร์มนะครับจากช่องนายอาร์มเนี่ยได้วิเคราะห์ไว้ว่าแรมที่เขาให้มาเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรกับการแบบประมวลผลหรอก แต่แรม2กิกที่ให้มาเนี่ยทำงานคล้ายๆกับแรมที่เราไปใช้กับการ์ดจอโดยเฉพาะ ดังนั้นการประมวลผลเกมนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเกมพวกแบบ AAA หรือเกมระดับสูงหรือเกม 120 frame rate อะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งเสถียรมากขึ้น กลายเป็นหัวข้อถัดไปที่ผมชอบครับ คือตัวน้องเขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของ iPhone แล้วก็รุ่นแรกของโลกเลยก็ว่าได้ ที่รองรับการเล่นเกมคอมพิวเตอร์แบบสมบูรณ์แบบด้วยเอางี้ดีกว่า ในงานเปิดตัวของเขาเนี่ยนะครับเขาชู performance ของเขาว่าเขาคือสมาร์ทโฟนที่เป็นประหนึ่งเกมคอนโทรลเทียบเคียงได้เลยกับพวก ROG Ally หรือแบบ Nintendo Switch อะไรประมาณนั้น หรืออาจจะแบบข้ามขั้นไปถึงแบบพวกแก๊ง PlayStation ได้เลย ซึ่งถามว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหมเนี่ยตอนนี้คือจริงแล้ว เพราะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันหลังจากนี้น่าจะประมาณ 9 วันหรือ 7 วันเนี่ยทางฝั่ง Capcom เนี่ยจะปล่อยให้ดาวน์โหลด น่าจะเป็น Resident Evil มาแล้ว ซึ่งเกมเนี้ยเอาจริงนะถ้าคุณจะเล่นกับคอมเนี่ยคอมคุณต้องแรงประมาณนึงเลยถึงจะเล่นได้ ตอนนี้คุณสามารถเล่นได้แล้วบน iPhone 15 แล้วคุณลองกลับไปดูสมาร์ทโฟน Android ครับในราคาเท่าๆกัน เปิดมาก่อนเลยนะ 8 Gen 2 มี Ray Tracing อ่ะ มีแรมเยอะทำไม่ได้ นี่คือความพิเศษที่จะต้องเป็นแบบ Apple เท่านั้นนะถ้าเกิดว่าคุณใช้ iPhone รุ่นเก่าๆอยู่ เช่น 14 Pro Max 13 Pro Max เฮ้ยพี่ผมก็แรงพอเหมือนกันนะ ไม่ได้ จะต้องเป็น 15 Pro หรือ 15 Pro Max เท่านั้นด้วย ถึงจะได้อะไรแบบนี้ ถ้าคุณจะซื้อ 15 Pro Max มาแล้วต้องการเกม 120 frame rate หรือ 90 หรือต้องการเล่นเกมแบบระดับ AAA ในโลกนี้อะไรเงี้ย คุณมาจัดตัวนี้ได้เลยครับ ไม่มีสมาร์ทโฟนยี่ห้อไหนในโลกนี้ให้อะไรแบบนี้ได้อีกแล้ว ผม confirm ได้เลยนะครับ จริงแล้วเนี่ยมันมีอีกหนึ่ง part ที่อยากจะแชร์ได้ฟังกัน ก็คือเรื่องของความแรงตอนคะแนน benchmark พอดีผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้แคร์อะไรกับคะแนน benchmark อยู่แล้วนะครับ AnTuTu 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 อะไรเงี้ยเรื่องของแม่ง คะแนนความแรงจาก Geekbench 6 นะครับ iPhone 15 Pro Max เนี่ยนะครับจะได้คะแนน Multi Core ไปอยู่ที่ 7,200 คะแนนนะครับ Google Pixel 8 Pro นะครับซึ่งเป็นเจ้าสำนักของ Android แล้วเนี่ยได้คะแนนไปแค่ 3,594 คะแนน ห่างจาก 15 Pro Max เนี่ยเกือบเกือบเท่าตัว และถ้าเกิดไปเทียบกับ S23 Ultra ซึ่งแรงสุดแล้วตอนนี้นะครับของสมาร์ทโฟน Android ก็ได้ไปแค่ 4,970 คะแนนเท่านั้น นี่แค่ CPU นะ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าจุดเด่นของ 15 Pro Max เนี่ยอยู่ที่การ์ดจอหรือ GPU คะแนนการ์ดจอหรือว่า GPU นะครับ Google Pixel 8 Pro ได้ไปอยู่ที่ 4,500 คะแนน S23 Ultra ได้ไปอยู่ที่ 8,800 คะแนน และ iPhone 15 Pro Max ครับ ได้ไปที่ 26,000 คะแนน เยอะมากนะ ยิ่งแล้วแบบเราไปเอาแบบ Pixel 8 Pro อะไปเทียบกับ 15 Pro Max อะแม่งต่างกันแบบโห5เท่าอะนี่คือความแรงครับที่คุณจะได้แล้วก็มันจะอยู่อย่างเงี้ยเหลือเฟือไปให้คุณได้อีกประมาณ 4-5 ปี จุดที่ผมไม่ชอบมีไหมโอ้โหมีอยู่แล้วนะครับ การเล่นเกมเนี่ยของ 15 Pro Max นะเอางี้กว่าผมเล่าให้ฟังนิดนึง ตอนเนี้ย iOS 17.1 60 ก็ไม่เสถียรแล้วไม่ได้เล่นผ่าน 5G ด้วยนะ เล่นผ่าน Wi-Fi ด้วย แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบโหเล่นไม่ได้เลยนะ พอเล่นได้นะครับ ถ้าเกิดคุณปรับสุดแล้วคุณบันทึกหน้าจอเนี่ย frame rate เนี่ยจะร่วงประมาณแบบสัก 5 6 5 7 แล้วก็ได้กลับ มันจะดีกว่า 14 Pro Max ตรงที่ว่า 14 Pro Max เนี่ยนะครับร้อนเมื่อไหร่หล่นยาวเลย แต่ถ้าคุณเทียบกับ Android เรือธงนะครับซึ่งขัดแย้งกับคะแนนมากเลยนะ เพราะคะแนนตะกี้แม่งแบบโหเวอร์วังมาก แต่เทียบกับ Google Pixel 8 Pro ซึ่งไม่ได้เป็นใช้ CPU ค่ายหลักอย่าง Google Tensor 3อะไรเงี้ยไม่ได้ Optimize อะไรด้วยนะครับเสถียรกว่าลื่นกว่า เปิด120ลื่นกว่า วิธีการที่คุณจะเอาชนะ Android เนี่ยมีอยู่แค่อย่างเดียวเท่านั้นครับคือต้องใส่พัดลมให้มัน อย่างที่เล่าไปครับว่าปัญหาของ 15 Pro Max เนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ความแรงอยู่ที่ความร้อน พอมันร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยครับทุกอย่างมันจะพาไปแย่กันหมดเลยนะครับต่อให้เราเล่นผ่าน Wi-Fi หรือเล่นผ่าน 5G ร้อนเมื่อไหร่ drop เมื่อนั้นนะครับคือมันดีกว่า 14 Pro Max แหละนี่ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันดีกว่าเดิม แต่ว่ามันก็ไม่ควรเกิดขึ้นกับมือถือราคา 5 6 หมื่นปัญหาแก้ได้ด้วยพัดลมตัวเดียว ซึ่งสมาร์ทโฟน Android ปัจจุบันนี้เราไม่ต้องพึ่งพาพัดลมกันแล้ว แล้วก็ไม่รู้อีกว่าในอนาคตถ้า Capcom ปล่อย Resident Evil ออกมา หรือพวกเกม AAA อย่าง Death Stranding Assassin's Creed ที่เขาโม้มาว่ามันคืออะไรนะ เครื่องเล่นเกม control พกพาอะไรเงี้ยอ่ะมันจะเอาอยู่เหรอวะ เกมบ้านๆยังเอาไม่อยู่เลยในเรื่องของความร้อนไอ้ความแรงเนี่ยผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คุณปล่อยผ่านได้แต่ความร้อนเนี่ยแหละคุณควรห่วงมากๆ แล้วพอมันร้อนเนี่ยมันจะเกิดเคสคล้ายๆกับ 14 Pro Max หรือ 13 Pro Max หรือเปล่า คือเมนบอร์ดไหม้ดับอายุการใช้งานน้อยลง หรือแย่สุดคือจอเขียว ไม่รู้ว่า 15 Pro Max จะเป็นไหม แต่ตอนนี้ครับผ่านมาแล้ว 1 เดือนปัญหานี้ยังมีอยู่ ก็อยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ถ้าถามผมว่าซื้อไหม 15 Pro Max ถ้าในฐานะคนทำ Content Creator ผมซื้อเพราะกล้องมันดีขึ้นจริง โดยเฉพาะการถ่ายวีดีโอซึ่งผมทำงานหาเงินกับมันเนี่ยผมซื้อแล้ว หรือคนที่ใช้งานพอร์ต Type C อย่างผมนะครับผมใช้ device อื่นๆในชีวิตเป็น Type C หมดนะครับมีแค่ iPhone นี่แหละที่แม่งเมื่อก่อนเป็น Lightning อยู่พอเป็น Type C เนี่ยผมซื้อละที่สำคัญเลยคือความเร็วมันสูงมากครับแม้ว่าจะต้องซื้อสายเพิ่มอีก 2,000 กว่าบาทเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรสำหรับคนที่มีเงิน หรือว่ามีกำลังทรัพย์พอจะซื้อมือถือราคา 5-6 หมื่นได้ มันไม่ถึง 5%หรือ 10%ด้วยซ้ำนะครับและที่สำคัญถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้ iPhone นาน 5 ปีเปลี่ยนทีนึง 6 ปีเปลี่ยนทีนึง แล้วคุณอยากจะลงทุนสักครั้งหนึ่งแล้วให้มันอยู่นานๆได้เลยเนี่ยผมแนะนำครับ 15 Pro Max เลยเพราะ 1 พอร์ตการเชื่อมต่อมันเปลี่ยน 2 คุณได้เลนส์ tele 5x ซึ่งเป็นตัวเดียวตอนนี้ที่มีอยู่ 3 คุณได้เฟรมแบบไทเทเนียม 4 คุณได้ดีไซน์ใหม่อย่าง Dynamic Island กลับบ้านไป ทุกอย่างที่มันใส่มาให้ใน iPhone 15 Pro Max เนี่ยมันใหม่มากๆ ใหม่จนแบบว่าอยู่ไปได้ 4-5 ปีเนี่ยขอแค่มัน optimize เสถียรน่ะมันจะเป็นอะไรที่คุ้มมาก ก็ลองดูไว้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาหรือว่าใครที่ซื้อไปแล้วนะครับเฮ้ยพี่อยู่กับแม่งมาเดือนนึงแล้วอะ happy เรื่องนี้มากเลยครับคอมเมนต์มาหรือพี่ไม่ happy เรื่องนี้เลยคอมเมนต์มามาแชร์ข้อมูลกันได้แล้ว ถ้าเพื่อนๆ อยากดู vs ของ iPhone 15 Pro Max กับ 13 Pro Max ผมทำไว้ให้แล้วไปดูได้ หรือใครอยากดู Full Compare เลย 15 Pro Max S23 Ultra Google Pixel 8 Pro ขอมาเดี๋ยวทำให้นะครับผมกับทีมงานทดสอบมาเต็มเหนียวแล้วนะครับ แต่แค่ว่าไม่รู้จะเอาไปลงช่วงไหนเองนะครับ ก็ใครอยากดูนะ คอมเมนต์ขอมา ดันเข้ามา เดี๋ยวทำให้ ขอบคุณสปอนเซอร์คลิปนี้นะครับ ฟิล์มโฟกัสใครที่ซื้อ iPhone รุ่นใหม่ๆไปนะครับ หรือว่าใช้ iPhone รุ่นเก่าอยู่อยากเปลี่ยนฟิล์มนะครับ ก็นึกถึงฟิล์มโฟกัสไว้แล้วกัน ขอบคุณด้วยที่สนับสนุนพวกเราในคลิปนี้นะครับ จะได้มีเงินมาซื้อมือถือทำรีวิวนะเจอกันใหม่คลิปหน้านี่ผมตั้มขอลาไปก่อน สวัสดี สวีดัตจุ๊บๆบ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ